ความสวยงามของดอกหางนกยูงค่ะตอนนี้บานสะพรั่งเลยนะคะ
ครับ
สลับกับตะแบกนะคะเขาบอกว่าตอนนี้สีสันสวยงาม สร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากเลยนะคะ มีอยู่ที่ไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ริมทางหลวงชนบทหมายเลข 2365 ค่ะ สายโคกแขวนดอนแขวน เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอคอนบุรีกับอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตลอดทั้งสองข้างทางเลยนะคะ ระยะทางกว่า 20 กิโลเมตร ตอนนี้กำลังเต็มไปด้วยสีแดงสดใสจากสีของดอกหางนกยูงค่ะ ที่พากันทยอยชูช่อกระจายเต็มต้น
โอ้สวยงาม
สลับกับสีม่วงครามของดอกตะแบกเป็นระยะระยะนะคะ ตัดกับสภาพความแห้งแล้งของพื้นที่ทั้งสองข้างทาง ซึ่งก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงาม แล้วก็สามารถสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่สัญจรผ่านไปมาในเส้นทางนี้เป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งความสวยงามนี้แต่ละปีเนี่ยก็จะมีให้ชมกันแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น คือในช่วงระหว่างกลางเดือนเมษายน ไปจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมเท่านั้นค่ะ เนื่องจากหลังจากนี้เนี่ยต้นหางนกยูงแล้วก็ตะแบกก็จะเริ่มติดฝักนะแล้วก็เตรียมที่จะขยายพันธุ์ตามธรรมชาติต่อไปอุ้ยสี
สวยมาก
สด
สดใสมากเลยนะ เอาละครับมาที่เรื่อง